ไวรัสระบาดขนาดนี้หนูจะทำตัวอย่างไรดีคะครูขาคลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลายๆ คนมาปรึกษาครูขาเกี่ยวกับความทุกข์ใจเหลือเกินในช่วงภาวะวิกฤตเศรษฐกิจก็ไม่ดี ยังมาโดนข่าวไวรัสอีกเศรษฐการค้าขายเราก็ไม่ดีเท่าที่ควรไปไหนก็ไม่มีคนแล้ว ตอนนี้เงียบไปหมดดูหวาดระแวงไปหมดเลย หนูจะทำตัวอย่างไรให้ผ่านพ้นวิกฤตไวรัสแบบนี้ได้คะวันนี้ครูสิตามาให้คำตอบค่ะ ถ้าตอนนี้เราเองกำลังตกอยู่ในภาวะที่เครียดมากเลย ปวดหัว มีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนรวมถึงหัวตุ๊บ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 ตลอดเวลาค่ะ มือไม้สั่นหายใจไม่ค่อยดีหรือถอนหายใจบ่อย นั่นหมายความว่าเราเริ่มเกิดภาวะความเครียดขึ้นแล้ว และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดภาวะความเครียดนั่นหมายความว่าอารมณ์ของเรานะคะ เป็นตัวฉุดรั้งผลลัพธ์ของเรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเครียดเหมือนเรากินยาพิษเข้าสู่ร่างกายเรา นั่นหมายความว่าเมื่อคุณมีความเครียดสะสมสารพิษในร่างกายมากขึ้น คุณมีโอกาสที่จะรับความเสี่ยงการที่อาจจะเป็นไวรัสก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือทำตัวเองให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ วันนี้เรารับข่าวได้นะ เราป้องกันได้แต่เราต้องสุขภาพจิตดี สุขภาพจิตดีนำพาความมั่งคั่งดังนั้น สิ่งที่พวกเราต้องทำคือลดละเลิกเรื่องราวลบๆค่ะ เรารู้แล้วล่ะว่าไวรัสมา สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวคือการป้องกันตัวเราเองเท่านั้นนะคะ ข้อมูลที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวเหลือเกิน ข้อมูลที่มันบีบหัวใจ นั่งดูว่าใครตายไปกี่คน มันจะทำให้คุณบั่นทอนนะคะ พลังชีวิตของคุณ บั่นทอนพลังร่างกายของคุณ บั่นทอนความแข็งแรงในร่างกายของคุณ ซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับตัวเราเลย สิ่งที่เราทำได้ค่ะ คือการที่เราเองรู้แล้วป้องกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้องใช้สุขภาพจิตนำพาสุขภาพใจด้วยนะคะ และสุขภาพกายด้วยนะคะ หลายคนคุณเคยได้ยินใช่ไหมคะ เรื่องจิตนำกาย บางคนเป็นมะเร็งนะคะ เป็นมะเร็งระยะที่1ค่ะเขาบอกตัวเขาเลยว่าฉันต้องตายแน่เพราะฉันเป็นโรคร้ายค่ะ ในขณะที่บางคนเป็นมะเร็งระยะที่4ค่ะ เขาบอกเขาว่าเฮ้ยฉันตายไม่ได้นะ ฉันต้องอยู่เพื่อครอบครัวของฉัน ปรากฏว่าคนที่2ค่ะที่เป็นมะเร็งระยะที่4กลับรักษาแล้วหายค่ะ แต่คนที่1กลับตายภายในเวลาแค่1เดือน นั่นหมายความว่าจิตนำกายค่ะ ถ้าวันนี้เราอยากจะรักษาตัวรอดในสภาวะไวรัส หรือเศรษฐกิจแบบนี้สิ่งที่เราต้องทำรักษาพลังใจตัวเราค่ะ ให้มีความสุข ชีวิตเราสั้นเกินกว่าที่เราจะมานั่งเครียดค่ะ ถึงเวลาตายเดี๋ยวเราตายเอง แต่ระหว่างทางที่เรายังไม่ตาย อย่าทำให้ตัวเองเกิดทุกข์อย่าทำให้ตัวเองเดินในแดนนรกค่ะจวงขาไม่งั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราครูไม่อยากจะคิดเลยค่ะเพราะครูเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เครียดแบบนี้ไม่ว่าใครจะพูดภาวะข่าวอะไรครูอยู่ในช่วงสึนามิด้วยครูอยู่ในช่วงของหลาย ๆ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นฟอง เศรษฐกิจฟองสบู่หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราเกิดอยู่ในภาวะตรงนั้นหมด และเราก็เสพเรื่องราวลบๆแล้วเราก็เจ็บป่วยค่ะ แล้วเราก็มีอาการเครียดค่ะ และมันไม่ได้นำพาซึ่งชีวิตใหม่ของเราเลยค่ะ เราจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย มีแต่ทรุดลงแย่ลง ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น หยุดเลิกละเรื่องราวลบๆค่ะ และมาสร้างพลังจิตพลังใจของเรา ใครมาใหม่วันนี้นะคะ อยากจะชมคลิปเปลี่ยนแปลงชีวิตครูสิตาจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว 20 บาทมารวยมารอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจากคนที่คิดลบหงุดหงิดเครียดมาก มามีชีวิตที่ดีๆ แล้วก็อารมณ์ดีขนาดนี้นะคะ เพราะครูรู้จักกฎระดับโลกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ คุณสามารถขอข้อมูลได้ที่ www.teachersita.com หรือเพจครูสิตาพรสวัสดิ์บ้านเองได้นะคะ YouTube ครูสิตา Law of Universe ค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ